ฉากนี้พบกับพระเอก น้องเจนขุนทองราชันครับท่าน พี่น้องชาวราชันอีกท่านหนึ่งผู้ที่มีความสำคัญ
ตอนนี้ราชันออกมาสามคนแล้วแม่
มาร่วมทำการแสดงให้กับพี่ชายพงษ์นภา เขาผู้นี้ได้ฉายาว่าพระเอกเสียงเย็น น้องเจน ขุนทอง ชมบทบาทการแสดงด้านเวทีครับรับบทบาทกฤษดามหาราช กษัตริย์แห่งสิงหนคร
เกิดเป็นเจ้านี่ก็ลำบากเนาะจะเข้าจะออกก็ต้องร้องต้องลำ เป็นโจ๊กสบายสบาย
ถวายบังคมพระเจ้าองค์กฤษดา
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมไหมคะท่านพี่
ทุกทุกค่ำคืน แสนชื่นชม พระอยู่ใต้ ร่ม เสวกฉัตร พระใช้ชีวิต เป็นกิจวัตร ประดุจดังอัศวิน พระสร้างสมญา ยิ่งใหญ่ ไม่ยอมให้ใคร บังคับ แม้ใครเด่น เป็นต้องดับ พระจะเหยียบให้ยับ แด่ดิน ถ้าใครไม่เงียบพระจะเหยียบให้อาน ไม่ว่า วิมาน ชั้นอิน เจริญสุขเถิด เจริญสุขเถิดหมู่มุขมนตรีน้อยใหญ่และทหารหาร
ข้าหม่อมหัสดินถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
สักครู่ ขอเวลาห้าวิ
ไปไหนพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
รับรางวัล เอ้ยมึงมึงช่วยบอกเจ้าโทรไปบอกเจ้าภาพงานพรุ่งนี้ทีเถอะ
ขอบคุณครับ
ทำไม
กูไม่ไปแล้วงานนี้ปัจจัยไหลดีชิบหายเลย มากันใหญ่ <laughs> เออ ขอเวลาให้เจ้ารับรางวัลสักสองชั่วโมง
เฮ้ยแป๊บเดียวก็พอ
เรามารอบนี้เป็นงานเป็นครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
ครั้งแรกเป็นงานวันเผาของคุณยาย
ขอบคุณครับ
และรอบนี้เป็นครบรอบร้อยวัน
ครับผม
เดี๋ยวรอบหน้ามาแล้วก็งานพี่โต้ง
เฮ้ย
ฮะพี่ต้มจะบวชเหรอ
มันเกิด
บวชบวชแก้บนไง บวชแก้บน
แผ่นดินสิงหนคร องค์กฤษดามหาราชคือนามของข้าพเจ้า
พระเจ้าค่ะ
คณิษฐาของพี่ ด้วยเจ้าเองนะยิ่งโต นับวันก็ยิ่งสาสวยขึ้นทุกวันทุกวัน
จริงด้วยพระเจ้าค่ะก็กระหม่อม
เขาไม่ได้ถาม
ก็กระหม่อมก็เห็นดีกับพระองค์ท่านกฤษดาพระเจ้าค่ะยิ่งโตยิ่งสวยพระเจ้าค่ะ
รู้สึกว่ามึงนี่จะดีเห็นงามเกินหน้าเกินตาคนอื่นเขานะ
แหมพระเจ้าค่ะอันไหนที่เป็นความจริงเกล้ากระหม่อมก็พูดไปตามความรู้สึกพระเจ้าค่ะ
ที่กูพูดจริงไหมว่าน้องสาวกูสวยจริง
จริงพะยะค่ะ
<laughs> หยุด
เออ เดี๋ยวเจ้าเหงานะหัวเราคนเดียว
ภายในแผ่นดินสิงหนครแห่งนี้ กูกฤษดาผู้เป็นใหญ่ ต่างทุกหัวมุมเมืองทั่วสิบสองปันนา ต่างยอมศิโรราบกราบก้มใต้เบื้องยุคลของกูองค์กฤษดา กูอยากจะรู้ซะยิ่งนะ มีหัวเมืองใด ที่ตกอยู่ใต้อัดกู มันยังทำตนแข็งกระด้างให้ระคายเคืองด้วยฝ่าพระบาทของกู
แผ่นดินที่ยังแข็งข้ออยู่นั่นคือ อโศกราชพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านกฤษดา
โอ้ เฮ้ รีบเลยรีบรีบเลย
ช้าก่อน
บัดเดี๋ยวนี้มีกองทัพจากอโศกราช ยกมาตีหน้าด่านแล้วนะครับ
เป็นยังไงพระเจ้าค่ะพูดยังไม่ทันขาดคำ
แค่ใจเจ็บใจเออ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 เป็นหญิงนักเออ ให้แขนใจเจ็บใจเออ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 เป็นหญิงนักอโศกราเคิมเกิมหนักเออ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 ทำได้ไง
โอ้ย ถึงเจ้าเหรอ
ฮะ
มึงเจ้าหรือกูเจ้า
ไม่รู้ก็ตอนนั่งฟังเรื่องกูก็นั่งด้วยอ่ะ
ที่เวลางาน งานของของเรามึงไม่ขยันเล่นน่ะ
อันนั้นมันงานได้ตังงานนี้งานช่วย
งานช่วยขยันจังเลย
ไอ้กระสอบกระลาคิดเขิมเกิมแข่งข้อกับกู เพิดเมินเฉยด้วยการส่งเครื่องราชบรรณาการ
พระเจ้าค่ะ
ซ้ำมันยังกีทากองทัพสู่แผ่นดินสิงหนครของกู พวกมึงทั้งทุกคนเองนะจงฟังคำสั่งเร่งรถทำตาม
เราได้ข่าวพระเจ้าค่ะ
เจ้า
จงเตรียมแต่งด้วยกองทัพเพื่อครานี้ กูจะเล่นศึกกับไอ้กระโศกราช จะเป็นจตุรงค์กีทากองทัพด้วยตัวกูเอง
พระเจ้าค่ะ
เชิญพระเจ้าค่ะ
เออเออเออ
ทหารเตรียมตัว
ได้พิชัยเลิกให้เบิกทัพกองพลโจรจับอาวุธมันห อกดาบแล่ เลิกเกลาทันสั่งประจันประจามิตร อย่าคิดเกรง
ทหารทั้งหมดฟัง ใครถอยไม่ได้ก้าวตีนกากลับมากูจะตัดหัวพวกมึง สั่งแทนพระองค์เดี๋ยวพระองค์คอแห้ง
พลหอกเธอหอกตุกรอกรับต่างขยับยางหยอกตัวหมอกเป็นคนกระบี่ตื้อกระบี่สินักเลงคลื่นเครงโหรัน สนั่นไป
บทบาทการแสดงของพระเอกน้องเจนขุนทองราชัน ฝากไว้ในอ้อมใจของท่านผู้ชมด้วยครับ
ช่วงนี้ชมการร่ายรำนะครับ จากพระเอกเสียงเย็น น้องเจนขุนทองราชัน มาแล้วเฮ้ย เขายกทัพเขาไม่ได้แห่ขันหมาก เอา เฮ้เอาเฮ้เอาเฮ้
ทัพกองทัพแห่งสิงหนคร
ทหารไป